ตอนนี้เรากำลังจะไป ดอยผาฮี้
เย่ถึงแล้ว นี่หมู่บ้านผาฮี เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ท้องฟ้าสวยมาก ถึงแล้ว <laughs> ดอยผาฮี้ตอนนี้กำลังจะมาเลือก สถานที่กางเต็นท์อยู่ว่าจะกางตรงไหน น้องหมา ทุกคนสรุปเรายังไม่ได้เลือกที่กางเต็นท์ตรงนี้นะ เพราะว่ามันมีวิวที่แบบว่าต้นไม้บังอ่ะ ก็เลยจะไปในเมือง เอ้ย ไปในหมู่บ้าน ตอนนี้เราได้ที่พักแล้วเป็นโฮมสเตย์ ตรงนี้ก็จะมีระเบียงเล็กๆน้อยๆแต่ว่าจะไปดูข้างบนมากกว่า เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบน อากาศมันไม่ค่อยเย็นมากอะจริงๆน่าจะถอดเสื้อหนาว <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างบนกัน การ เล่าข้าวหลาม ว้าวว้าว มาแล้ว อือหือ อือหือ คน ข้างบนเป็นร้านอาหาร มันก็จะมีวิวตรงนี้ จริงๆเรามาดึกแล้วมันก็เลยเห็นวิวเป็น ยังไม่ค่อยเห็นวิว เดี๋ยวจะพาดูวิวตอนเช้า เอาแค่นี้ก่อน ของกินเยอะมากเดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อนนะ
ปลาหมึกอะเผ็ด มีสิเปรี้ยวไม่แปลกน้ำจิ้มเขาเป็นยังไงดูน้ำจิ้มดิ
อือหือ
อืม
น้ำจิ้มหน่อย
รสชาติจัดจ้าน
นี่ อันนี้คืออาหารที่คนพื้นบ้านแม่สายเขากินกัน อันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยว
อันนี้คือ
หมึกที่เรากินไปตะกี้ พามาชมบรรยากาศตอนกลางคืน มีโรงคั่วกาแฟบนดอยด้วย เหมือนจะเด่นเรื่องกาแฟนะบนดอย อากาศแบบว่า 20 องศาไม่ได้แบบเย็นขนาดนั้น พอแบบว่า โอเคอยู่ ไม่ติดตื้อ ในหมู่บ้านผาฮี ตรงนี้เป็นจุดชมวิว แต่ว่ามันมืดๆอ่ะ ทุกคนเห็นเราไหม เดี๋ยวเราจะพามาดูตอนเช้าอีกที เพราะว่าตอนนี้มันไม่เห็นอะไรเลยว่าซัน
ที่อยู่ตรงนี้ไง
ทุกคนมีบ้านร่างทรงด้วย
เนี่ ยที่ภูผาฮีเราอยู่ไหน
ประตูผีบ้านหมอผี อะไรครับเนี่ย โต๊ะชิงช้า ลานเสากอด ประตูผี ศาลพระภูมิ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวเราขอตัวไปพักก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเดินเที่ยวหมู่บ้าน เช้าวันที่6แล้วทุกคน เสียงไก่ขันแรงมากอะ ทะเลหมอกเยอะมาก อยู่ในร่องนั้นเต็มเลยอะทุกคน บรรยากาศดีมาก เรามาทำกาแฟกันนะทุกคน
มีอะไรบ้าง
อันนี้กาแฟดอยผาฮี้ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลย แล้วก็เติมน้ำเข้าไปใช่ไหม เดี๋ยวรอน้ำให้ถึง300ตอนนี้เกินและเป็น400แต่ว่าเรายกออกนี้อึ๊บ จริงๆมันต้อง300แต่ว่าไม่เป็นไร เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเทอันนี้ใส่แก้วทุกคน เรียบร้อย
ใส่
แล้วก็อันนี้คือน้ำผึ้ง เราจะใส่น้ำผึ้งเข้าไป
ชิมเลยจ้า
อึ๊บ เรียบร้อย โอ้ เราจะมาชิม กด เดี๋ยวเราจะมาเทชา
โควิดไม่มาไกล
ใส่น้ำผึ้งด้วยทุกคน อันนี้เขาบอกว่าพริกบนดอยเผ็ดมาก ใครชอบกินเผ็ดคือมันอร่อยมาก เวลาใส่เข้าไปแล้ว อันนี้ใส่ไปหลายอันละ ใส่อีก ใส่แค่นี้ก็เผ็ดแล้วอะ ทุกคนเราเอาพริก กลับบ้าน <laughs> ไก่มันคุยกันไว้ทุกคน ตรงนี้มีหนอนนะ กินไหม ตรงนี้มีหนอนนะแก <laughs> มีลูกไก่ด้วย เจี๊ยบน่ารักมาก น่ารัก บ้านร่างทรงทุกคน เขาบอกว่ามันไม่มีคนที่เป็นร่างทรงแล้ว เพราะว่าเขาเสียไปเมื่อปีที่แล้ว เหลือแค่บ้านอย่างเดียว อันนี้ประตูผี
ประตูหมู่บ้านสร้างไว้เพื่อป้องกันสิ่งเลวร้ายในหมู่บ้านเชื่อว่ามีเทพเจ้าคอยปกป้องคุ้มครองไม่ให้ภูตผีมาทำร้ายอ่ะฮะ นี่ประตูผี
เราจะบอกว่าเราขอไม่เดินเข้าไปเพราะว่า <laughs> ไม่รู้ว่ามีพิธีกรรมอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า แล้วก็บ้านร่างทรงก็ไม่เดินเข้าไปเพราะว่า <laughs> กลัว <laughs> เอ๊ะจริงๆไม่ต้องเดินเข้าไปหรอกเห็นแค่ข้างนอกก็โอเคแล้วเพราะว่าคนข้างในมันไม่มีแล้วอะ ทุกคน เราเจอบ้านหมอผีแล้วข้างในมีรอยอ้า พระเอ๋ไม่อยากส่งเข้าไปเลยอะ ปะดามไม่เห็นเลยหรอก <laughs> บ้านหมอผี เขาก็เป็นคนอะเนาะเขามีรถ เขาอยู่ในนี้หมดเลย ส่องเข้าไป เราเจอบ้านหัวหน้าเผ่าขายพิซซ่าด้วย <laughs> มีคนเปิดเพลงในบ้านด้วยแปลว่าเขายังอยู่ในบ้าน คือบ้านหัวหน้าเผ่าเป็น ยังมีเป็นตัวตนอยู่นะ แต่ว่าบ้านอื่นคือเสียหมดแล้ว น้องหมา โอ้ทุกคน มาเป็นครอบครัวเลย
ถ่ายวิดีโอนะคะ
มีกาแฟภูผาฮีตรงนี้ ได้เห็นชุมชนแบบคนในหมู่บ้านแบบใช้ชีวิตอะโคตรดีเลย รู้ว่าแบบอะไรเป็นยังไงบ้าง เราเจอต้นกาแฟนู้น มะเขือเทศบ้านๆ <laughs> ไปเด็ดมา
เอาไว้ใส่ส้มตำเปรี้ยว
มันอาจจะเปรี้ยวๆหน่อยๆเขาบอก
เอาน้ำตรงนั้นราดหัวราดขาไก่แล้วค่อยฆ่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่า เขาแบบเวลาจะทำพิธีกรรมอ่ะ เขาจะเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะไปราดไก่ก่อนแล้วค่อยทำเว้ย <laughs> ไปดูกัน เราเจอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว ลองอ่านเองนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวกลัวอ่านผิด บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มันจะอยู่ตรงโน้น จะมีน้ำไหล แล้วก็บ่อน้ำจะอยู่ตรงนี้ แถวๆนี้ ทุกคนเราเจอต้นกาแฟที่มันเป็นสีแดงอันเนี้ยกินได้แล้ว เป็นลูกๆอันเนี้ย กินได้แล้ว มันกินได้จริงปะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเราจะลองกิน เม็ด กาแฟ มันหวานหวาน มันหวานหวาน มันก็อร่อยนะ ฝาดฝาด เดี๋ยว มีเม็ด
ไม่ต้องเดินแหละ
<laughs> ทุกคนเราติดรถกระบะขึ้นไปข้างบนเพราะขี้เกียจเดิน
เดินไม่ไหวเลย
<laughs> นี่เย่ เย่ โอ้โอ้โอ้ นี่มะเขือเทศ นี่ แอบเด็ดมาเยอะมาก แต่ต้องลองกินสักอันกินไหนดี นี่เขาบอกว่ามันจะเปรี้ยวๆ อืม อืม อืมอร่อยมาก สำหรับวันนี้ก็จบแล้ว
เดี๋ยวเราจะพาไปที่ไหนอีกฝากติดตามกันด้วยนะ